คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณแซมมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งก็แล้วกันที่คุณแซมได้ทำงานอยู่ แล้วก็ได้พบเจอกับความผิดปกติบางอย่างครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมา คุณแซมมาพร้อมกับเรื่องเจอจะจะ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กับสายของคุณแซมกันเลยครับสวัสดีครับคุณแซม
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแซมตอน
ได้ยินเสียงผมชัดไหม
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับผม
นะฮะคุณแซมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ครับ ตอนนี้ผมอยู่สระบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะ ฮะคุณแซมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ครับ อืมไม่เคยเลยครับครั้งแรก
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าจะย้อนหลังแต่ว่าติดตามหมด ทุกทุกทุกสัปดาห์ครับพี่แจ๊ค
ทุกคลิปเลยนะ
ครับผม
ยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะครับ
ครับ
โอเคคุณแซมมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณแซมเนี่ย ทำงานอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งถามก่อนว่าปัจจุบันนี้ยังทำงานอยู่ที่นี่ไหมครับ
เออไม่ได้ทำแล้วครับพี่แจ๊ค
โอเคออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้น
ครับผม
ไม่ต้องระบุชื่อไม่ต้องระบุที่ตั้งไม่ต้องระบุสถานที่ใดๆที่เป็นลักษณะจำเพาะของสถานที่แห่งนี้นะ
ได้ครับพี่แจ๊ค
ฮะโรงแรมนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นดาวประมาณสักกี่ดาว
ห้าครับ
อู้โรงแรมใหญ่ไม่ต้องระบุจังหวัดนะ
ครับครับผม
ไปเจออะไรมาเจอจะที่ว่านี้
ครับผมก็จะเป็นเรื่องเดี๋ยวผมเท้าความก่อนสักนิดหนึ่งนะครับโดยผมจะเป็นคนเป็น
ครับ
night reception
ครับ
ก็กลางคืนก็จะไม่ค่อยมีอะไรนอกจากงานเอกสารอะไรแบบเนี้ยพี่แจ๊คครับ
ครับ
แล้วหลักๆที่โรงแรมเนี่ยจะมีกันอยู่แค่ประมาณ2 ถึง 3คน
อืม
ก็จะมีผมอยู่หน้า front แล้วก็จะเป็นช่าง
ครับ
คอย service ดึกๆอะไรแบบนี้นะครับ
ฮะ
แต่ในคืนนั้นมีคนขับรถอยู่ด้วยคนหนึ่งครับพี่แจ๊ค
ครับ
เพราะว่าลูกค้าจองรถไปสนามบินช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับ
ครับ
ในระหว่างนั้น ประมาณตั้งแต่4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะพี่แจ๊คครับ
ครับ
ก็จนว่าลูกค้าเช็คเอาท์ไปหมดแล้ว
อืม
ก็คือทุกอย่างก็คือเรียบร้อย
ครับ
ผมกับเพื่อนผมเรียกว่าเพื่อนดีกว่านะครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
ผมกับเพื่อนก็แยกย้ายกันไปทำงานก็ผมก็ทำงานของผมเขาก็ไปทำงานของเขา
ครับ
เราจะมีช่วงเวลาว่างประมาณช่วงตี 3ครับพี่แจ๊ค ช่วงประมาณตี 3คือจะเป็นเวลาที่เราว่างแล้วอะครับ
อืมอืม
ช่วงประมาณตี 2:30เนี่ยครับ รถโรงแรมก็ขี่เข้ามา
ครับ
แต่พวกผมก็คือปกติก็คือก็เรียบร้อยหมดแล้วก็คือรู้แล้วว่าไปส่งลูกค้ากลับมาแล้วนะอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม
แล้วเขาก็หายไปครับพี่แจ๊ค
ครับ
หายไปสักพักใหญ่ชั่วโมงหนึ่งได้ครับ ผมก็กับช่างก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือเขาก็แยกย้ายกลับบ้านไปแล้วเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาไปส่งลูกค้าเนี่ยเป็นโอทีครับพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็ไม่ได้อะไร พอผ่านไปสักระยะหนึ่งอะครับ ผมก็กับช่างก็มานั่งคุยกันนะครับพี่มานั่งคุยนู่นนี่นั่นคุยไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แกเดินขึ้นมาครับพี่แจ็คทีนี้ เดินขึ้นมาที่หน้าฟรอนต์นะครับ เดินขึ้นมาพวกผมกับช่างก็คือหันหลังไปคุยกันเอ้าพี่ยังไม่กลับหรอพี่
ครับ
แกบอกว่าแกขับรถไปได้ครึ่งทางครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ว่าเหมือนกับว่าทะเลาะกับแฟน เหมือนกับแฟนเขา เหมือนไม่พอใจว่ากลับบ้านดึกอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
ก็คือเขาก็บอกว่าเขาเซ็งๆเขาไม่อยากกลับบ้านนะ ก็คือก็มานั่งผมก็เลยถามว่าพี่เอากาแฟไหม
อืม
แกว่าแกเอาครับพี่แจ็ค
อืม
ผมก็เลยเดินไปชงให้เขา
ครับ
ก็พอมาชงปุ๊บมันจะเป็นโต๊ะหินอ่อนกลมๆอ่ะพี่แจ็คครับ
อืม
พวกผมก็นั่งหันหลังกันผมจะนั่งหันหลังให้คนขับรถส่วนช่างเนี่ยจะมองเห็นหน้าคนขับรถครับ
อืม
ก็นั่งกันผมกับช่างก็นั่งคุยหัวเราะกันไปก็หลังจากนั้นสัก2 นาทีพี่แจ็คพี่คนขับรถเขาขอบุหรี่ผมก็เลยบอกพี่เอาเลยตามสบายเลยผมก็ยื่นให้แต่เขาบอกว่า
ครับ
เขาเจ็บมือเขาจุดบุหรี่ไม่ได้ครับพี่แจ็ค
ครับ
เขาก็เลยวานให้ผมจุด ผมก็จุดให้เขานะพี่แจ็คแต่ว่าไม่ได้เอาคาบที่ปากนะครับ
อืม
ก็คือเหมือนถือมือต่อมือครับ
ครับ
พอยื่นให้เขาไปเขาก็ยืนคีบไว้อย่างนั้นนะครับ
อืม
จนบุหรี่มวนนั้นหมดตัวไปพี่แจ็ค
อืม
หลังจากนั้นสักแป๊บนึงเขาก็ขออีก
ครับ
ผมมันในใจเอะใจแล้วว่า หรือเขาเป็นอะไรเนี่ยทำไมเขาไม่สูบแล้วก็เหมือนกับว่าถือคีบไว้ทำไมใช่ไหมครับพี่แจ็ค
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นอย่างเงี้ยครับ จนถึงตัวที่3พี่แจ็ค
ครับ
ผมเนี่ยในใจคิดแล้วว่าถ้ามีตัวที่3เนี่ยผมต้องพูดแน่นอนเลยว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เครียดอะไรหรือเปล่าบอกได้นะอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อืมอืม
พอส่งตัวที่3ให้แกยกกาแฟกินพี่แจ็ค
อืม
พอยกกาแฟกลายเป็นว่ากาแฟหกหมดเลยพี่แจ็คหกเต็มเสื้อเลยนะครับ
อืม ครับ
ผมก็ผมกับช่างก็คือก็หันไปมองเลยว่าพี่เป็นอะไรไหม
งงนะเนี่ยเออ
ใช่ครับพี่แล้วในใจผมมันลึกๆกับผมคิดว่าแกยังเครียดอยู่พี่แจ็ค
เออ
ยังเครียดเรื่องแฟนอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
พอตัวที่3เนี่ยแกสูบได้นิดนึงพี่แจ็ค พอแกสูบได้ประมาณนั้นมันช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบจะตี 4แล้วพี่แจ็คครับ
อืม
พี่ขับรถคนขับรถแกก็บอกว่าโอเคแกกลับก่อนนะ ผมก็บอกโอเคครับพี่
ครับ
แกก็เดินเลาะไปทางเป็นเหมือนกับเป็นทางตึกอะครับพี่แจ็คลงไปข้างล่าง
ครับ
พอ ช่วง 4:30ผมกับช่างก็ยังนั่งกันอยู่
อืม
พอทำท่าจะแยกย้ายพี่แจ็คครับแยกย้ายกับช่าง มีสายโทรศัพท์เข้ามาพี่แจ็ค
อืม
เป็นเบอร์ของโรงแรมเนี่ยของผมเรียกว่าหัวหน้าใหญ่ดีกว่าพี่แจ็ค
อืม ครับ
เขาโทรมาถามรายละเอียดว่าเอ้ยวันนี้มีลูกค้าจองรถไปสนามบินใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยครับพี่
อืมอืม
ไปกี่โมงกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดกันไป เขาสักพักนึงก็วางสายไปพี่แจ็คครับ
ครับ
ผมกับช่างก็ยังเดินกลับมานั่งที่เดิม ยังไม่ทันได้ คุยกันสักคำเลยพี่แจ็คโทรศัพท์เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
เป็นสายจากโรงพยาบาลพี่แจ็ค
ฮะ
เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด
เออ
ก็คือเขาโทรมาแจ้งว่าเขาอ่ะคนขับรถคนนี้เกิดอุบัติเหตุ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดลึกนะพี่แจ็คครับ
ครับ
เขาบอกแค่ว่าเขาไม่สามารถติดต่อญาติได้ก็คือมีแต่กุญแจโรงแรมเนี่ยที่ว่าอยู่กับเขาเขาเลยสามารถติดต่อผมมาได้อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ผมก็โอเคครับผมก็วางสายไปกำลังจะกดโทรหาหัวหน้าพี่แจ็ค หัวหน้าโทรสวนขึ้นมาก่อนครับ
เออ
โทรมาบอกผมว่า เขาเสียแล้วนะ
เออเออ
ผมก็เลยบอกว่าอ้าวเป็นไปได้ไงเขาก็เลยผมยังไม่ทันพูดอะไรต่อเขาก็เลยพูดมาช่วงประมาณ 3:00 กว่าๆพี่แจ็คครับ
ครับ
โดนรถกระบะชน
เออ
ขานี่ พาดมาถึงบ่าแล้วก็คอหักพี่แจ็ค
อุ้ย
คือเสียคาที่เลยครับพี่
ครับ ครับ
พอเขาพูดจบแล้วนะผมก็สวนขึ้นไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้ก็ในเมื่อเนี่ยผมกับช่างเนี่ยนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
กับเขาเนี่ยเขาเพิ่งลงไปได้ไม่นานยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
อืมอืมอืม
แกก็ไม่เชื่อผม
อืม
ไม่เชื่อก็เลยผมก็เลยท้ากันเลยครับ มีผมมีเพื่อนแล้วก็มีหัวหน้าท้ากันเลยว่าเปิดกล้องดูกันไหม
ครับ
ผมจะโกหกไปเพื่ออะไรอะไรแบบนี้นะครับพี่
อืมอืม
เขาบอกผมว่ารอเขาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
หลังจากนั้นเขามาพี่แจ็ค แล้วก็เปิดนั่งดูกล้องพร้อมกันเลยครับ
ครับ
ไล่ดูตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนลูกค้าเช็คเอาท์นะครับ
อืม
ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาที่ผมไปหยิบกาแฟพี่แจ็ค
ครับเออเออ
กลายเป็นว่าผมอ่ะเดินอยู่คนเดียวโอ้โหขนลุกเลยผม
เออ เดินคนเดียวยังไง
เดินคือมันไม่มีใครอยู่นอกจากผมกับช่างอะครับเหมือนผมหันไปคุยข้างๆอะหันไปคุยว่าพี่เอาอะไรไหมแต่ว่าในกล้องอะมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เฮ้ย เออ ครับ
แต่อาการท่าทีของผมก็คือโอ้โหพี่แจ็ค
อืม
ผมเดินไปหยิบมาให้แล้วก็หันไปคุยกับเขาแล้วไอ้พีคตรงที่ตอนจุดบุหรี่พี่แจ็ค
อืม
ผมจุดที่ว่ายื่นให้กับมือนะครับ
อืม
แต่ในกล้องนะครับบุหรี่มันตกลงพื้นพี่แจ็ค
เอามันตกลงพื้นแต่ภาพที่เราเห็นคือพี่คนเนี้ยเขาเอามือคีบไว้
ใช่ครับพี่ เขา ใช่ครับพี่โอ้ยขนลุก
เฮ้ยเออเออ อ่า
เนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
อ่า
มันเป็นอย่างเงี้ยครับในกล้องก็คือทุกคนก็คืองงไปหมดเลยผมกับช่างก็คือพูดอะไรไม่ถูกแล้วพี่แจ็ค
ครับ อืม ครับ
ในเหตุการณ์นั้นนะครับ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือมันไม่เป็นอันทำงานแล้วพี่แจ็คผมก็ไม่เป็นอันทำงานก็กลับบ้านไป
ครับ อื
หลังจากนั้นได้ประมาณวันสองวันผมก็ยังผวาอยู่นะครับพี่
ครับครับ
อ๋อผมไม่ได้กลัวเพราะว่าผมก็เคยเจอเรื่องแบบนี้มาบ้างแต่ว่าไม่เคยเจอแบบจะๆขนาดเนี้ยพี่แจ๊คครับ
ครับ
ก็พอหลังจากนั้นมีอยู่คืนหนึ่งพี่แจ๊คช่วงเวลาไล่ๆกันนี่แหละครับ
อ่า
ผมกับช่างนี่คือตัวติดกันเลยพี่แจ๊คไม่กล้าไปไหนเลยครับช่วงกลางคืน
ครับ อ่า
ก็คือนั่งกันแต่เห็นเป็นเงาของคนนั้นแหละครับ
อืม
เห็นเป็นเงาของคนนั้นแหละมาเดินเดินเดินในสถานที่ที่ผมนั่งคุยกับเขาอะ
ครับ
แต่พวกผมนี่คือเปลี่ยนที่แล้วนะพี่แจ็คไม่กล้านั่งตรงนั้นเลยครับ
อืมอืม
ก็เห็นเป็นเงาเดินมา ผมกับช่างก็เลยนั่งคุยกันว่าเอ้ยทำไมที่เขาขับรถมาหาเราเนี่ยเป็นเพราะว่าปกติอะ เขาต้องคืนกุญแจเราเขาต้องคืนกุญแจทางกับผมนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในคืนนั้นเขาไม่ได้คืนครับเขาน่าจะลืมด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าดึกอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม
นั่นนะครับพี่แจ็คเรื่องจ๋าๆก็มีแบบเนี้ยครับ
อืม เดี๋ยวนะถ้าไล่ตามเวลาคุณแซมครับพี่เขาไปเกิดอุบัติเหตุตอนกี่โมง
ประมาณนี้ครับ ครับ ประมาณช่วงที่เขาบอกผมนะครับ
อืมอืม
ช่วงประมาณตี 3ประมาณครับประมาณตี 2ตี 3 กว่าๆก็ประมาณไล่ๆกันนะครับพี่แจ็คก็คือหลังจากมันก็ห่างกันมันก็มีเวลาคลาดเคลื่อนนะครับ
แล้วเราเจอพี่เขาตอนกี่โมง เฮ้ย เออ เออ
แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในลูปเดียวกันนะครับพี่แจ็ค
แต่หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุแล้วแน่นอนถูกไหม
ครับโอ้โหพี่แจ็คผม
โอ้โห
ก็ตอนที่ช่วงที่ผมกำลังจะแยกย้ายกับช่างคือเขาอ่ะเพิ่งลุกขึ้นเดินออกไปแล้วเดินผ่านหน้าผมไปพี่แจ็ค
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือเราเห็นเป็นตาเดียวกันเลยว่าคนคือคนปกติพี่แจ็คครับไม่มีอาการแบบเหมือนที่เขาเคยบอกว่าตัวจะซีดอะไรแบบนี้นะพี่แจ็คครับ
ครับ อืม อืม
ไม่มีเลยครับก็คือเหมือนคนปกติทุกอย่าง
แต่ที่มันผิดปกติคือไอ้อากัปกิริยาของเขาซะมากกว่า
ใช่ครับพี่เพราะ
เรื่องของการโทษนะฮะขี้บุหรี่หรือแม้กระทั่งตัวของคุณแซมเนี่ยเอากาแฟให้กับพี่เขาพี่เขาถือนะถือแก้วถูกไหม
ครับ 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 ถือครับใช่ครับ
แต่กำลังกินปุ๊บมันหกหมดเลย
แต่ มันหกครับ
เฮ้ย
ในกล้องพี่แจ๊คขอโทษทีครับในกล้องอะแก้วกาแฟอะมันเคลื่อนแต่ว่ามันไม่ได้ยกถูกยกนะครับพี่แจ๊ค
เออ เออเออ เคลื่อนยังไง
เคลื่อนแบบเหมือนกับว่าสมมติเหมือนเอาแก้วน้ำตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
ผมกับช่างหันหน้าคุยกัน
ครับ
เขาอยู่ข้างหลังผมก็คือเหมือนมันเคลื่อนออกไปนิดนึงอะครับว่ามันเห็นเลยว่ามันขยับออกไปนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ไกลมากนะครับพี่แจ๊ค
ครับ เออเออ อ๋อ อ๋อ
ก็คือเหมือนเคลื่อนออกไปแต่ว่าไอ้ตรงที่ตอนหกอะไรพี่แจ๊คคือผมเห็นเต็มตาเลยครับ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปวิดีโอเนี้ยสำคัญมากนะคุณแซมครับโอเคมันสำคัญในฐานะของ
ครับ ครับ
เป็นหลักฐานสำคัญที่มันเกิดขึ้นในสถานที่แห่งเนี้ย
ครับ
นอกจากคุณฤทธิ์พี่อีกคนนึงแล้วก็พี่อีกคนนึงเนี่ยคนอื่นมีใครเห็นคลิปนี้ไหมฮะ
ครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับประมาณ4
อ่า
คนครับ
ประมาณสี่คน
เรื่องนี้ปิด เงียบครับผมก็เลยไม่กล้าลงผมไม่กล้าลงจังหวัดไม่กล้าลง
เออ
detail ไม่กล้าลงอะไรทั้งนั้นเลยพี่แจ๊คครับ
ผมว่า คือที่ผมถามเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าพนักงานของโรงแรมเนี่ยเขาเห็นคลิปเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะเกิดอาการขวัญเสียเลยถูกต้อง
เตลิดแน่ครับ ใช่ครับพี่แจ๊ค
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าชื่อ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงจะต้องเก็บ
ครับ เซฟ
คลิปเนี้ยไว้เป็นความลับ
ใช่ครับพี่ครับทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะยังจะอยู่ไหมแต่คนที่ว่ามานั่งดูคลิปอะยังอยู่ครับ
อือหือ อืม อืม ยังอยู่นะอืม
แต่ว่าตัวผมเองอะใช่ครับผมออกมาทำเป็นเหมือนเป็นงานส่วนตัวของตัวเองก็เลยออกมาครับ
อ่า
ใช่ครับพี่แจ๊ค
นะฮะ คือถ้าคลิปนี้หลุดไปถึงพนักงานทุกคนนะโอ้เรื่องใหญ่
ครับ ก็คือใช่ครับ
เออ
เรื่องนี้มีรู้กันอยู่แค่ประมาณก็คือคนข้างๆตัวผมนะครับแต่คนในโรงแรมอะ
คุณแซมไม่ใช่คุณฤทธิ์ขออภัยผมเรียกชื่อผิดขออภัย
ครับ คลิปเนี่ยครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ที่ผมเอามาเล่าเนี่ยก็จะมีแค่เพื่อนผมสองสามคนแล้วก็จะมีในเดอะโกสนี่แหละครับที่รู้
อืมอืม ครับ อืม อ่า
พนักงานโรงแรมก็คือจะไม่รู้เลยก็เราจะไม่พูดเลยเรื่องนี้ครับพี่แจ็ค
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นคุณแซม
ครับผม
ผมว่าเรื่องบางเรื่องก็ปล่อยให้มันเป็นความลับของมันไปดีกว่า
ครับพี่แจ็ค
ถูกไหม
ครับผม
นะครับส่วนเรื่องราวหลังจากที่อ่ะคุณแซมรู้ พี่คนหนึ่งรู้แล้วว่าเนี่ยพี่คนนี้เขาเสียไปอ่ะแล้วเรารู้ความจริงหมดแล้วหลังจากนั้นแล้วยังไงต่ออ่ะคุณแซม
ครับ ครับ ก็คือเหมือนพวกผมก็ยังทำงานอยู่นะครับ
แต่ไม่เจอ
ยังทำงานอยู่แต่ว่าเจอแค่เงาพี่แจ๊คครับ
อื
เป็นแค่ประมาณครั้งถึงสองครั้งนะครับมีครั้งหนึ่งอ่ะที่ว่าเห็นเป็นเขาเลยแต่ว่าเห็นเป็นเงาดำนะครับ
ม ครับ อ่า
ลักษณะท่าทางทรงผมก็คือเหมือนมันจะเป็นสปอตไลท์ส่องใช่ไหมครับพี่แจ๊คตามโรงแรมอะครับ
อ่าอ่า ครับ
เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยตรงประมาณเนี้ยครับเหมือนเขาเดินแบบเหมือนฟุบไปนะอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า อื
แล้วก็ส่วนคนอื่นไม่มีใครเจอครับพี่แจ๊ค
ม อ่ะนอกจากเรื่องราวของ พนักงานคนที่ทำงานอยู่ แล้วเขาเสียชีวิตแบบนี้โอเคมันเป็นเรื่อง
ครับ
เล่าของคนที่ทำงานอยู่แล้วอะ มันมีเคสอื่นๆที่มันเกิดขึ้นในสถานที่ที่เราทำงานอีกไหมอะ
ครับ เออ
เยอะไหม
มันเคยเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนกับว่าเสียชีวิต
อืม
ไปเสียชีวิตจากที่อื่นแล้ว
อืม
เหมือนกับว่าพอครอบครัวเขาสูญเสียใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็เช็คเอาท์ออกไปแต่ว่าคนในสถานที่ที่ผมอยู่อะนะครับ
อืม
คือเขาเห็นว่าคนคนนี้ยังไม่ไปนะก็คือคนที่เสียชีวิตไปแล้วแบบเนี้ยพี่แจ๊ค
อืม เป็นแขกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยพี่แจ๊ค
เป็นแขกที่มาพักในโรงแรม
ใช่ใช่ครับแต่ส่วนตัวเขาจริงๆอ่ะคือเขาเสียไปแล้วแต่ว่าพนักงานแม่บ้านแบบเนี้ยที่ว่ายังไม่รู้อะครับ
อืม ครับ อืมอืม
ก็ยังคิดว่าเหมือนกับว่าเขายังอยู่เพราะว่าลูกค้าเขาจองมา10
อืม
วันแต่เขาอยู่ได้ไม่แค่ประมาณ3-4 วันนะครับ
ครับ
ตามใน report มันก็จะขึ้น10 วันใช่ไหมครับก็คือแม่บ้านบางคนก็จะไม่ทราบพี่แจ๊ค
อืม ครับ
เขาก็ยังเห็นบางทีได้ยินเสียง
อืม
แต่ห้องนั้นก็แทบจะไม่ได้ใช้นะพี่แจ๊คครับ
ครับ
ถ้าผมเข้าไปก็คือผมจะขอก่อนเลย
อ่าอ่า
ผมบอกผมเข้ามาเช็คห้องนะ
อ่า
ก็คือผมจะพูดนำไปก่อนเลยมีไม่มีผมไม่รู้พี่แจ๊คแต่ผมเชื่อว่ามีครับ
ถูก เอาเพื่อความสบายใจ
ครับใช่ครับพี่
เออ เออเออ
แต่ผมไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อ โอเคคุณแซมนั่นคือ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดแล้วขออภัยด้วยเรียกชื่อผิดพอดีตามันเหลือบไปเห็นชื่อคุณฤทธิ์
ครับพี่แจ๊ค
เรียกชื่อคุณแซมเป็นคุณฤทธิ์
ครับผมตื่นเต้นมากเลยพี่แจ็คผมไม่รู้เล่าผิดเล่าถูกบ้างไหม
ไม่เลยโอเคเลยคุณแซม
ครับครับพี่แจ็ค
นะขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับพี่แจ็คครับ
ขอบพระคุณครับคุณแซมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android